สวัสดีครับมาพบกับสล็อตโจ๊กเกอร์ยันหวังเช่นเคยนะครับผม วันนี้อยู่เกมวายแอนแพนด้าเหมือนเดิมเลย วันนี้ก็มีทุนมา 2,000 นะครับผม วันนี้จะลองเล่น bet 50ตัวแล้วครับ40 เกมจัดไปครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องสล็อตโจ๊กเกอร์ยันหวังด้วยแล้วกันนะครับผม เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ชม ในการซื้อฟรีสปินซื้อรอบนะครับ เหมือนจะติดนะครับผม38 เกมติดครับผมจัดไปฮะหยิงหยาง3ตัวเหมือนเดิมขาวดำฮะ กับ10 เกมฟรีสปินเรามาลุ้นกันว่าไวเรากันน่าจะมาสักกี่ตัวนะครับผม โอ้โห วันนี้เราก็ลุ้นหวยไปด้วยนะครับผม แล้วก็ลุ้นแจ็คพอตไปด้วยนะ ดูซิว่าจะมาไม่มานะไวเราแพนด้านะครับผม โอ้มาแล้วครับผม4ตัวแล้วครับ4ตัวแล้วแวนล็อกแพนด้า จะมาไหมจะเซอร์ไพรส์มีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมครับผม วันนี้เน็ตตุกตุกกระตุกยังไงยังไงไม่รู้เลยฮะ มาเพิ่มอีกแล้ว เป็น7ตัวแล้วครับผม เน็ตกระตุกกระตุกนะฮะวันนี้ big win ไปอีกหนึ่งทีครับผม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผมเหมือนเดิมฮะ big win ไปอีกหนึ่งทีครับผมโอ้โห มาแล้วเริ่มมาแล้วครับผมมาเพิ่มอีก2ตัว super win ไปเลยครับผม รอบสุดท้ายเป็นยังไงครับ super win ปิดท้ายไปอีกหนึ่งทีฮะโอ้โหเจ๋งไปเลยครับผม รอบนี้จบ 4,035 นะครับผม โอ้ ก็โอเคหรือยังแม่ ก็บวกขึ้นมาอีก 2-3 พันนะฮะ ในเกมนี้ครับผม ไปต่ออีกสักหน่อยปรับลดเบ็ดลงมาเหลือ10พอนะครับผม กับอีกสัก45 เกมเนาะกำลังสวย ลองมาดูลุ้นกันสิว่าจะติดไม่ติดนะครับผม โอ้45เกมไม่ติดนะครับผมโอเคไม่เป็นไรร้านที่2นี้นะครับผม เราก็ยังบวกอยู่ประมาณ 3,000 นะ ประมาณ 3,000 นะปรับเบ็ดต่ำที่สุดในเกมเลยนะครับผม แล้วจัดกดไปกับ20 เกมจัดไปครับผม แล้วอย่าลืมนะครับผมท่านผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องสล็อตโจ๊กเกอร์ยันหว่างด้วยละกันนะครับ โอเคเบ็ดตามสุดก็ไม่ติดนะครับไม่เป็นไร สงสัยดวงเราจะได้อยู่แค่นี้นะฮะ อีกสักหน่อยไหมจัดไป อีกสักหน่อยอีกสักหน่อยเบ็ด10รอบพอ รอบนี้ไม่ได้ไปแล้วนะ โอ้ยไม่มาครับผมโอเคไม่เป็นไรครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับผม